ต้องขอขอบคุณดีคอนแทคที่ให้ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ มีความประทับใจเนาะ
รับรองคุณภาพเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเรียกได้ว่านะคะยิ่งเรามาทานเองเห็นผลจริงก็ยิ่งมั่นใจใช่ไหมคะคุณแม่
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกดีขึ้นค่ะ จากน้ำตาที่เคยไหลนะคะก็หยุดไปแล้วก็ตาพร่ามัวนะคะ
รู้สึกดีขึ้น อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ ก็รับประทานมา
อืม
จนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่กล่องที่เท่าไรคะ ที่รู้สึกว่า
เป็น
อาการน้ำตาหยุดไหล สายตามองชัดขึ้นค่ะ
อ๋อกล่องที่สองค่ะ
กล่องที่ สอง ก็เห็นผลชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นมานานนะคะ
อืม ค่ะเป็นมากี่ปีคะ
มันเป็นมานาน เอ่อมากกว่าห้าปีนะคะ
มากกว่า ห้า ปี เป็น
คนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือ
ค่ะ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอา
เปล่าอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะๆ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะ คุณพี่พูดถูกมาก
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
ค่ะ ประทับใจมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีคะแนนให้ ดีคอนแทค สัก สิบ คะแนน ท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับครับผมให้เต็ม
ค่ะ
พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหล
อืม
หยุดไหลก็ก็ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ที่สัมผัสว่า อ่า สัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณ หก เม็ดใช่ไหมคะที่ทาน
ใช่ค่ะ ทานไปหกเม็ด
อืม
ก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยาคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในไอ้ตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก
อือฮึ อ๋อค่ะ อืมอืมค่ะ
ความพร่ามัวของสายตานี่ก็
ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
มองเห็นชัดขึ้นอ๋อ ค่ะ ประทับใจมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีคะแนนให้ ดีคอนแทค สัก สิบ คะแนน ท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับครับผมให้เต็ม
ก่อนที่พี่ผินจะทานตัว ดีคอนแทค พี่ผินมีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
มีปัญหาสายตาเกือบเป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปผ่ามา
อะฮะ
ผ่ามาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น อยู่ก็เลยลองสั่งมากินดูอะค่ะ
อ๋อ จ้ะ แล้วหลังจากทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
แล้ว หลังจากทานแล้วก็ดี กินแล้วชัดเจนมากเลยสายตา
อือฮึ แจ่มเลยใช่ไหมคะ
แจ่มเลยค่ะ
มองเห็นชัดนะคะโอเคค่ะ
มองเห็นชัดเลยค่ะ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้
อืม ค่ะ ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะ คุณตาจะแดงมาก สังเกตว่าตอนนี้ค่ะ คุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้ว อาการที่ตาแดงก็คือหายไป แล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่ เอ่อ ทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
อืม
ก็เห็นผลชัดเจนเลยครับ ที่ว่า เอ่อที่เป็นเหมือน ควันขาวๆข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้น
ก่อนทานมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตาพร่าตามัว มองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
แล้วเห็นว่ามีน้ำตาออกด้วย
ใช่ใช่ใช่มีน้ำตาออกบ่อย เช็ดอยู่เรื่อยอะ
แล้วหลังทานล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ทานก็ดีพอทานไปแล้วมันก็ใสขึ้นนะ ตามันก็ใสขึ้นมองเห็นชัด
ประมาณกี่วันคะที่ทานไปแล้วก็สัมผัสได้
ทานไป สองสามวันนี้แหละ
ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะ เรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะ วันนี้บุ๊กมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ ดี Contact นะคะ แล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะ ก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตายังไงจ๊ะ
แสบตา
อือฮึ
ตามัว
อือฮึ
แล้วก็อะไรอ่ะ โดนลมอ่ะ ไม่ได้
ค่ะ
ดูทีวีก็ไม่ชัด
อ๋อค่ะเห็นบอกว่าเอ่อไปผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะผ่าตัดต้อกระจกแล้วหลังจากที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ใส่แว่นดู ค่ะผ่ามาแล้ว แต่ก็ยัง ก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะก็เลยเลยก็เลยสั่งทีคอนแทค
อืม อืม อ๋อค่ะ แล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
อือฮึ
ชัดขึ้น ดูทีวีไม่ต้องใส่แว่น
อ๋อค่ะเห็น
อ่าน้ำตาก็ไม่ไหล
อ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันคะที่สัมผัสได้อะ
อ่า ประมาณ หกเจ็ดวันเอง
ค่ะ
ตอนที่เอ่อก่อนที่จะทานอะค่ะมีปัญหาสายตายังไงคะ
เรารู้สึกแสบตาแสบแสบเบ้าตาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลอะค่ะ
อ๋อน้ำตาไหลเป็นมานานหรือยังคะ
ค่ะ นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้วเนาะแล้วเอ่อตัดสินใจทานดีคอนแทคไปประมาณกี่กล่องคะถึงได้เห็นผลชัดเจนนะคะ
จ้ะ แผงแรกก็รู้เลยค่ะ
อ๋อเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหล
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
น้ำตาหยุดไหลแล้วก็
ตาแห้งจ้ะ
อ๋อตาแห้งตอนนี้ตาชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ค่ะ
สู้แสงได้นะคะอ๋อตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะว่าดีคอนแทคสามารถฟื้นฟูดวงตาให้ลูกค้าได้จริงเนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนนะคะให้คะแนนเท่าไหร่คะ
สิบคะแนนเกินสิบ ตานี่ไม่ไม่แสบแล้วเวลาดูหนังสือไม่ต้องใส่แว่นก็ได้เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้ว
เวลาขับรถอย่างนี้ไม่ก็ไม่ไม่ไม่ต้องพึ่งแว่นแว่น
สบายแล้ว
ไม่ต้องพึ่งแว่นตาแล้วค่ะ
สายตา
บางคนถ้าบางคนที่เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็น
เรา
ค่ะ
ตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือเปล่าอย่างนี้แหละ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะๆ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะ คุณพี่พูดถูกมากเลย <chuckles>
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคนะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าละแต่วันนี้นะคะพวกจะมาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงนะคะมาฟังกันเลยค่ะตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะหากใครที่ได้ติดตามช่องบุ๊กอยู่นะคะก็จะเห็นว่าบุ๊กเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะ ดีคอนแทค ดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ดีคอนแทค นะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะมานะคะแนะนำนะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจำเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะการดูสินค้าของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะ เพราะว่านะคะเนื่องจากตัว ดีคอนแทค เนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วโด่งดังมากๆนะคะก็ทำให้นะคะมิจฉาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทำสินค้าลอกเลียนแบบแล้วก็จะจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่านะวันนี้นะคะแนะนำนะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสั่งกับบุ๊กของแท้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัว ดีคอนแทค จะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ สีทองแบบนี้นะคะแล้วจะมีพลาสติกนะคะซีลไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่าทุกท่านด่านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด่านหนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า คิว อาร์ Code นะคะ คิว อาร์ Code สำคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า คิว อาร์ Code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะจะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นการเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โค้ดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลแกรมตรงนี้นะคะ จะเป็นโฮโลแกรมกลมๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนว่า D Network นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัว D-Contact ตัวนี้นะคะจะจำหน่ายโดยบริษัท D Network Worldwide สำหรับอย.นะคะจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะเลขอย.ระบุชัดเจนนะคะเราได้รับการยืนยันและรับรองจากอย.ค่ะมั่นใจได้เลยนะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าทุกท่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับปุ๊กนะคะยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนนะได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะไม่มีหมดอายุมีล็อตใหม่มาตลอดเลยนะคะจากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะก็ทำให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะปุ๊กจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่นะคะยังไม่เคยทานนะคะให้ตัดสินใจซื้อนะคะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะก็คือตัวแทนจำหน่ายนะคะตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องนะคะจะต้องได้รับบัตร เอส เอ็ม อย่างนี้ค่ะ บัตร เอส เอ็ม นะคะ นักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะ หรือว่าเรียกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัว ดี Contact แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับใครที่ไม่มีบัตร เอส เอ็ม นะคะ ทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้า ดี Contact กับบุ๊กนะคะ ได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าบุ๊กนะคะได้รับบัตร เอส เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่เพียงแค่นั้นนะคะบุ๊กนะคะยังเป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่และนะคะ ลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะคะ วันนี้นะคะเรามีภาพนะคะ เก็บภาพมามาฝากทุกท่านนะคะ ว่าเรามีการลงพื้นที่จริงนะคะค่ะ จากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่บุ๊กลงสัมภาษณ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลนะคะ ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดี Contact เพียงแค่ สอง เม็ดแรกนะคะ สัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงอาการแสบเคืองหายไป แล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วบุ๊กเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะ ตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะคะ ดี Contact ค่อนข้างดังดังมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัว แสบเคืองคันตา น้ำตาไหล ต้อลม ต้อหิน ต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อมนะคะ แล้วการฟื้นฟูอะค่ะ จะเห็นผลยังไงนะคะ สามารถที่จะโทรมาติดต่อบุ๊กได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก่อนที่จะปรับราคา โทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน